สวัสดีทุกคน หลังจากที่เราขับรถมานะหกชั่วโมงครึ่งนะทุกคนเราก็มาถึงบาเลนเซีย เมืองเกิดข้าวผัดสเปนหรือว่าพาเอย่านะจ๊ะ
ร้านนี้ใครแนะนำครับ
ร้านนี้เนี่ยคือเพื่อนของคุณลุง คุณลุงเฟอร์นันโดเทียวเฟอร์นันโดนะคะ มีเพื่อนอยู่ที่บาเลนเซีย นางก็เลยแนะนำบอกว่าให้มาร้านนี้เพราะว่า หนึ่ง วิวดี สอง ราคาดี สาม อร่อยมาก และเขามีข้าวผัดสเปนที่อร่อยสุดๆไปเลย
โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะ test ให้นะฮะ แล้วผมจะบอกว่ารสชาติเป็นยังไง
ถูก เดี๋ยวเราไปดูไปดูเมนูก่อนว่า
ถูกปากคน เอ่อเอเชียอย่างเราหรือเปล่านะจ๊ะ
ถูกต้อง มีไหมคะพาเอย่าที่นี่
มีครับพายย่าที่นี่เนี่ย
มี
สี่เมนู
สี่แบบสี่อย่างมีแบบไหนบ้างคะ
นั่นก็คือพาย่าผัก พาย่าปลาหมึกกระเทียมเขียว กระเทียมเขียวมีด้วยเหรอ
นั่นแหละสิฉันก็งง
อีกอันหนึ่งเป็นบาเลนเซียน อุ้ยโหอันนั้นไม่ไหวอ่ะ
อุ้ย
มันมีกระต่ายอยู่ในนั้นด้วย ข้าวต้มดำกับซีฟู้ด
อันนี้หมามาว่าข้าวต้มดำน่าลอง
ข้าวต้มดำซีฟู้ดน่าจะลอง
อันนี้น่าลอง
แล้วพาเอย่าล่ะเราจะลองพาเอย่าอะไรก็ต้องวาเลนเซียหรือเปล่า
มาเลเซีย
กินกระต่าย
อร่อย
กระต่ายอร่อยมาก
แต่ก่อนมาม้านะเดี๋ยวจะพาไปกินอาหารมาม้าก็ไปเปิดหม้อดูมาม้าอุ้ยน่ากินจังเลยเอาอันนี้อันนี้กินเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยอร่อยมากเลยเฟอร์นันโดไอชอบมากๆเลยอันนั้นมันคือกระต่ายฮะฮะ <laughs> หมดอยากไปแล้ว
กินเป็นคิดนี่กระต่ายไป
กินเป็นไตกระต่ายไปแล้ว เดี๋ยวเราลองดูเมนูก่อนแล้วเดี๋ยวมีอะไรแล้วเดี๋ยวเรามาสั่งอีกทีหนึ่งจ้ะ ตอนนี้นะคะก็คือคุณพ่อกำลังมึนตึบไปเลยเพราะว่า
อยากจะสั่งปาย่าหนึ่งอันแล้วก็อาโรสอีกหนึ่งอันก็คือปาย่าแบบแห้ง
ทั้งเออ
อาโรสแบบเปียก
เออ
ไหนๆเรามาแล้วก็อยากกินทั้งสองอย่าง
อยากจะกินแบบวาเลนเซียอันนึงแล้วแบบหมึกดำอันนึงโอเคไหม
ว่าไม่ให้
ถ้าโต๊ะ สองถึงหก คนสามารถสั่งข้าวได้แค่หนึ่งแบบ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องไปตามหาพาเอย่าวาเลนเซียให้ได้
เยี่ยม
อันนี้ไม่ได้ยอนะฮะทุกคนตั้งแต่ที่เคยกินมาเนี่ยที่อร่อยที่สุดคือที่ม้าทำจริงๆเดี๋ยวเราจะมาลอง
อืม แปลว่ากลับไปช่วยทำให้อีกหน่อยได้ไหมใช่ไหมคะ
ว่า เป็นข้าวก่อน
อืมดีใช่ไหมอ่ะฉันต้องชิมบ้างแล้วเพราะว่าอาณาเขตของฉันถูกแบ่งไปแล้วนะจ๊ะเป็นตรงนี้เรื่องนี้ดีมันมีกลิ่นทะเลอ่ะทะเลแบบหอมๆอ่ะ
เฮ้ยอร่อยจริง
อุ๊ยอร่อยมาก อันนี้นะคะเป็นขนมแบบ typical Spain ทำมาจากขนมปังชุบนม เหมือนกับ French toast โทริค่าเนี่ยมันเป็นตั้งแต่แบบพวกสมัยสงคราม ขนมปังที่มันแห้งกรังและไม่สามารถกินได้แล้วเขาจะเอาไปแช่นม นี่นะจ๊ะทุกคนหลังจากที่เมื่อวานนี้เราไปกินข้าวผัดสเปนหรือว่าพาเอย่าสองแบบแล้วร้านเขาไม่ขายให้เรา วันนี้เรามาต่อกันอีกหนึ่งที่เป็นโซนตรงแบบใกล้ๆทะเล เขาบอกว่าเข้าไปร้านไหนก็อร่อยทุกร้านเราจะไปกินข้าวผัดสเปนกันต่อ เมื่อวานนี้เป็นหมึกดำวันนี้จะเป็นแบบที่เป็นสีส้มๆที่เป็น traditional จะอร่อยไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน ข้าวผัดสเปนที่เป็น แบบกำเนิดจากวาเลนเซียที่แท้ทรู
อ่ะผมลองดูอันนี้ต้นตำรับถูกไหม
ใช่ค่ะ
ข้าวก่อนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะเราคุณไม่ผม
อ่ะแล้วบอกมามาว่าเป็นไก่หรือเป็นกระต่าย
อ่าเป็นไก่หรือเป็นกระต่าย
ไม่รู้ว่าไก่หรือกระต่ายแต่อร่อยดีผมว่าอันนี้กระต่ายครับมา
อันนั้นแหละกระต่ายลูก
เนื้อมันแน่นมากเลยนะ
ใช่
เนื้อกระต่าย
เป็นไงครับ
เหมือนไก่เลย
เนาะแต่เนื้อแน่นมากนะเนื้อแน่นแบบว่าเหมือนแบบเนื้อลีนลีนเลยอะแล้วรสชาติข้าวผัดอะครับ
ข้าวผัดก็อร่อยนะคะความเค็มเค็ม นัวนัวอร่อย
อร่อยเนาะ
เอามาเดี๋ยวผมจะทดลองข้าวผัดสเปนหน้าทะเลนะครับมาอันนี้ก็จะมีเอ่อปลาหมึกกุ้งหอยแมลงภู่เดี๋ยวเราลองข้าวก่อนนะเราลองข้าวให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงนะฮะ จากคนที่ชอบกินเค็มนะ อันนี้ถือว่าเค็มมากกว่าปกติ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกินพร้อมกับหอยดูนะครับ อาหารสเปนทำเค็มเนาะ ที่โกงโกงโกงอ่ะนี่ไงเห็นไหม ดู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 
ไม่ต้องพูดเยอะเลยนะคะเนี่ยคุณแดดดี้ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะสำหรับประสบการณ์พาเอย่าที่บาเลนเซียก็คือจุดกำเนิดของข้าวผัดสเปนพาเอย่านะจ๊ะก็ร้านแรกอร่อยสวืมอารมณ์มากร้านที่สองก็เค็มไตแบบว่าวายไปเลยทีเดียว
ใช่ผมของแท้นะร้านเมื่อคืนเนี้ยอร่อย
อร่อยมากเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขึ้นรายละเอียดให้ด้านล่างคลิปนี้นะ
อร่อยมาก คือผม คือ คือคือผมก็เข้าใจเลยว่าทำไมเขาขายแค่อันเดียวอะ
ก็คือถ้ามาแนะนำให้ไปร้านนั้นก่อนและถ้ายังแบบว่ายังฟินไม่พอก็ไปซ้ำก็ได้หรือว่าอยากจะมาลองร้านอื่นๆตรงหาดที่ใกล้ๆกับตัวร้านอีกอันนึงนะจ๊ะได้เลย
ผมผมแนะนำว่าถ้าเกิดชอบรสชาติที่แบบอร่อยมากๆเลยคืออันเนี้ยร้านนั้นมันจะดูหรูนิดนึงแต่จริงๆมันอร่อยมากๆจริงๆนะผมแนะนำให้ไปซ้ำเพราะว่าไปซ้ำปุ๊บเราเปลี่ยนรสชาติได้
อ่า
เราเปลี่ยนหน้าของข้าวผัดได้
ใช่
ร้านนี้ก็แบบว่าน่าจะเป็นร้านกลางๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้บรรยากาศแบบเป็นทะเลก็ควรจะมาที่นี่
อ่ะ ถูกต้อง
เดินเล่นอะไรแบบนี้นะ
ถูกเป็นริมหาดนะจ๊ะที่บาเลนเซียวันนี้ก็อิ่มอร่อยแล้วจ้ะไปดีกว่าเดี๋ยว
ฟิน ไปครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายมิก้าบ๊ายบายยังบ๊ายบาย ครับผม